เห็ดเผาะครั้งแรก เบิ่งเห็ดเผาะพี่น้อง เนี่ย ครั้งแรก ครั้งแรก เนี่ย
เห็นบ่ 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 เห็ดถอบ
เนี่ย
นี่ นี่ นี่
เนี่ย มึงเสร็จกูบ่ โอ้ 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 เนี่ย
มาเด้อ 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 เห็ดถอบ เห็ดถอบ
คักบ่มึง
อ๋อ โถ่
นี่ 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 เบิ่งเอา เบิ่งเอา นี่ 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 พี่ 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 โอ้ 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 เห็นล่ะ เห็นล่ะ กูเหยียบบ่ กูบ่ไปแม่มดอก เทิงโคกเทิงป่า กูแดกแม่งอยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะ เห็นล่ะ เห็นล่ะ เห็นล่ะ
ให้เข้าไป ให้เข้าไป ให้เข้าไป